สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอตอบคำถามที่ค้างคาใจของเราจากวิดีโอที่ผ่านมา ซึ่งก็คือว่าไอ้ตัวนี้มันจริง ๆ แล้วมันทำงานยังไงแบบนี้ครับ แต่ก่อนอื่นที่จะทำที่จะมาอธิบายตรงนี้ เราจะลบฟังก์ชันนี้ออกก่อน คอมเมนต์มันนะครับ ไม่ลบมันละ ตรงนี้ก็ผมก็จะทำการลบตรงนี้ ตรงนี้เรายังไม่ใช้ฟังก์ชันเราก็จะคอมเมนต์มันตรงนี้ซะแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำการคอมเมนต์ฟังก์ชันตัวนี้ทั้งหมดเลย ดังนั้นโปรแกรมนี้เราก็จะไม่มีฟังก์ชัน ก็จะมีแค่ แค่นี้ using namespace แล้วก็มี variable สองสาม ตัว แล้วก็ return ศูนย์แค่นี้นะครับ เรามาลองดูกันก่อนว่า array หนึ่ง array สองนี้ไม่จำเป็นนะครับ เราบอกเลยครับ งงครับ เดี๋ยวงง เอาละครับ ถ้าสมมติว่าผม print array เฉยๆเนี่ย ผมก็จะได้ address ใช่ไหม แบบนี้นะครับ ถ้าคุณตอบไม่ใช่ก็นี่นะครับวิดีโอที่ผ่านมานะครับ เปิดเว็บนะครับ เข้าไปแล้วก็ไปดูวิดีโอที่ผ่านมาว่าผมหมายถึงอะไร โอเคครับผม ถ้าสมมุติว่า ถ้าผมใส่เป็น address of operator ของชื่อของ array อีกทีหนึ่งมันก็จะคืออันเดียวกันนะครับ มันก็จะคล้ายๆอันนี้ แต่ว่าความหมายมันต่างกัน มันต่างกันยังไง ผมพูดไปแล้วนะครับ ในที่นี้ก็จะไม่ทวนนะครับ เพราะว่าทวนแล้วก็จะนานนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันเหมือนกัน แต่ว่าความหมายมันต่างกันอยู่ โอเคครับ ในเมื่อเรารู้ว่า array เฉยๆเนี่ย arr เนี่ย มันก็คือ address ดังนั้น ถ้าผมจะมี address อันนึงในการรับค่าเข้ามา ก็จะมี address p เพราะว่าทำไมจะต้องเป็น int p ก็เพราะว่า array เนี่ยมันเป็นชนิด int ใช่ไหม ตรงนี้ผมก็จะมีชนิด int ดังนั้นไอ้สองตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกันได้ ดังนั้น p ตัวนี้ก็จะเท่ากับ address ของ array ตัวนี้นะครับผม ผมก็จะ print address ตัวนี้มาแล้วผมก็จะ print ค่าของ p เข้ามา ซึ่งก็คือ address อันเดียวกัน ซึ่งก็เหมือนกันอีกนั่นแหละ แบบนี้นะครับ เอาละครับ คุณเห็นว่าในเมื่อตัวนี้กับตัวนี้มันเป็นชนิดเดียวกันละได้ครับ แสดงว่ามันต้องทำงานเหมือนกันนะครับผม จริง ๆ แล้วมันก็ทำงานเหมือนกันครับ ถ้าสมมุติว่าในที่นี้มันเป็น array ของตัวที่ หนึ่ง ซึ่งก็คืออันนี้ตัวที่ ศูนย์ ตัวนี้ตัวที่ หนึ่ง ซึ่งก็คือ สี่ ใช่ไหมครับ สี่ ตัวนี้ก็บวกไปอีก หนึ่ง แล้วก็ทำการ dereference มันซะ แล้วก็จะเข้าถึง value ข้างในของตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็น สี่ กับ สี่ เห็นไหมครับ โอเคครับ เข้าใจความจริงแค่นี้แหละครับ เราก็จะสามารถเข้าใจว่าทำไมฟังก์ชันนี้มัน work ได้ เห็นไหมครับ เพราะว่าคอนเซปต์สำคัญมากเลยนะครับ ที่ผมพยายามจะเน้นมาในวิดีโอที่ผ่านมาโดยตลอด ถ้าคุณเข้าใจคอนเซปต์ของ array แล้วก็ pointer เรื่องนี้ก็จะไม่ยากสักนิดเดียวเลยนะครับ ผมก็จะลบตรงนี้ออก จากนั้นเราก็มาทำการ uncomment ตรงนี้ซะ แบบนี้นะครับ ในเมื่อเรารู้ว่า address ตัวเนี้ยมันใช้เหมือนกันได้ ดังนั้นผมก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ จากแทนที่จะเป็น int array array ของ a แบบนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะสร้าง address อันหนึ่งที่ชื่อที่เป็นชนิด int type แล้วก็เป็น a แบบนี้ครับ คุณจะใส่ a ก็ได้ คุณจะไม่ใส่ a ก็ได้แบบนี้ครับ ถ้าผมไม่ใส่ a ผมจะลอง run ดู ผม uncomment ตรงนี้ซะ แบบนี้นะครับ ผมจะลองรันดู เราก็จะได้ เจ็ด เห็นไหมครับ แล้วก็เพราะว่าตรงนี้ สาม กับ สี่ เป็น เจ็ด ใช่ไหมครับ มันมารวมกัน ตรงนี้ก็จะมารวมกัน น่าสนใจเลยใช่ไหมครับว่าทำไมมัน work ได้ แบบนี้ครับ ผมจะลองรันอีกทีนึง ซึ่งก็คือ เจ็ด บวก สาม เป็น สิบ บวก สิบ ยี่สิบ ก็รันมาเราก็จะได้ ยี่สิบ เป็นคำตอบของเรา นะครับผม ถ้าคุณใส่ A ก็จะไม่มีปัญหาอะไร เห็นไหมครับ ก็เพราะว่า compiler มันต้องการแค่รู้ว่า อ๋อ อันนี้เป็น array ที่ชนิด int นะ แบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าคุณใส่ A ก็แค่เตือนความจำคุณเฉยๆว่ามันคือ pointer แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบ เหมือนกัน น่าสนใจนะครับ เพราะว่าไอ้ prototype เรา uh, declare แบบนี้ แล้วส่วนของ function definition เราทำแบบนี้ทำไมมันร่วมกันได้ทำไมมันทำงานร่วมกันได้ เพราะว่าในภาษา C++ เนี่ย ไอตัวเนี้ยมัน identical ก็คือมันเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าจะไม่เหมือนกันซะทีเดียว ไม่เหมือนกันยังไงก็เพราะว่าคุณจะประกาศ pointer เนี่ยในฟังก์ชันในใน body ตรงนี้ไม่ได้ อย่างสมมติว่าคุณมีคุณต้องการประกาศ pointer ตัวนี้ใช่ไหม int อ่าผมหมายถึงแบบนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือคุณประกาศ pointer ชนิด int แล้วถ้าคุณจะประกาศ pointer อีกอันนึงซึ่งเป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับ มันไม่ถูก ไอ้สองตัวเนี้ยมันทำงานร่วมกันได้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในส่วนของฟังก์ชัน prototype แล้วก็ฟังก์ชัน definition ตรงนี้สมมติว่าผมจะรันดูมันก็จะขึ้น error เห็นไหมครับ เห็นว่ามันขึ้น error เลย โอเคครับผม แล้วในตรงนี้ถ้าสมมติว่าผมใช้แบบนี้ล่ะตัวนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหม ผมก็จะทำการทำให้เหมือนกันซะ ตัวนี้ก็จะทำงานถูกต้องเหมือนกันนะครับ พอทำเป็นแบบนี้ผมก็ยังใช้แบบนี้ได้อยู่ทำไมผมใช้แบบนี้ได้ ก็เพราะว่ามัน identical กันไง มันใช้เหมือนกันได้ไง แบบนี้ครับ แล้วถ้าสมมติว่าผมจะทำให้อยู่ในรูปของ pointer ก็ง่ายๆเลยครับ ก็แค่ a แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ pointer ตัวแรก plus จำนวนในตัวถัดไปซึ่งก็คือ i แล้วจากนั้นเราก็จะทำการ dereference มันซะแบบนี้ เราก็จะได้ value ของมันนะครับ ถ้าผมจะลองรันโปรแกรมนี้ก็จะทำงานถูกต้องเหมือนกัน ยี่สิบ เห็นไหมครับผม ส่วนคำถามที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือว่า เอ๊ะถ้าสมมุติเราจะสร้างฟังก์ชันนี้เราสมควรจะใช้ฟอร์มไหนดี จะใช้ฟอร์ม star a แบบนี้ หรือว่าจะใช้ฟอร์ม a แล้วก็ใช้แบบ array form แบบนี้คำตอบก็คือคุณจะใช้แบบไหนก็ได้ แต่ว่าไอ้ถ้าคุณใช้แบบ array form เนี่ย มันจะเป็นการคือละเอียดอีกนิดนึง อีกขั้นหนึ่งก็ประมาณว่า ตรงนี้มันจะเป็น pointer ของตัวที่ศูนย์ของ array แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าคุณใช้เป็นแบบ pointer ก็ถูกเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ pointer เนี่ยคุณสามารถ access เข้าในแต่ละ element ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบนี้มันจะเป็นมันจะเจาะจงแน่นอนเลยว่ามันเป็นตัวที่ศูนย์แบบนี้นะครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งทำแบบนี้มันก็จะดูง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ มีอะไรก็สงสัยข้างล่าง มีอะไรก็สงสัยข้างล่าง มีสงมีสงสัยอะไรก็สอบถามได้ข้างล่างครับผม แล้วเจอกันในวันหน้าครับ สวัสดีครับ